คณะสงฆ์จากไทยและหลายประเทศทั่วทวีปเอเชียร่วมเจริญจิตภาวนาด้านหน้ามหาเจดีย์บุโรพุทโธวัดพุทธที่ใหญ่ที่สุดในโลกถวายแด่สมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา วันนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่นของจังหวัดชวากลางประเทศอินโดนีเซียคณะสงฆ์ไทยนำโดยพระวิเทศธรรมาภรณ์บัณฑิตวรปัญโยผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายพร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์จากประเทศเนปาลกัมพูชาอินเดียบังกลาเทศและอินโดนีเซียตลอดจนสามเณรอินโดนีเซียกว่าห้าร้อยรูปที่สมาทานศีลสิบเช้านี้แล้วรวมเจริญจิตภาวนาในประรำพิธีด้านหน้ามหาเจดีย์บุโรพุทโธวัดพุทธมหายานที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกและเป็นมรดกทางวัฒนธรรมเพื่อถวายแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาเพื่อให้ทรงหายจากพระอาการประชวรและมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงในเร็ววัน โดยพระภิกษุได้นำสวดย่อบทเทวตาอุยโยชนคาถาและบทชยปริตังในช่วงท้ายของการเจริญจิตตภาวนาด้วย กิจกรรมนี้สอดคล้องกับพระบัญชาของสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกตามประกาศมหาเถรสมาคมที่แจ้งให้วัดทุกวัดทั่วราชอาณาจักรและวัดไทยในต่างประเทศร่วมเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตตภาวนาเป็นกรณีพิเศษประจำทุกวันครับณัฐนนท์เจริญชัย The Reporters รายงานจากมหาเจดีย์บุโรพุทโธประเทศอินโดนีเซีย